เพื่อนๆครับผมขออนุญาต นำเพื่อนๆมารู้จักกับท่านนายอำเภอวารินชำราบครับท่านสมชัยบูรณะ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ขอขออนุญาตเรียกว่าพี่
ครับผม
สมชัยเนาะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็เป็นผู้การธกสสาขาวารินชำราบนะครับ ผู้การจินตนาสวัสดีครับเอ๊ะผมถามนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเลือกบ้านตาติดเป็นจุดที่ อ่าต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
คือชุมชนบ้านตาติดเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งในการรวมตัวกัน
อืม ครับ
เดิมนั้นชุมชนนี้มีการทดลองปลูก พืชสวนเป็นไม้ประดับ มีตัวอย่างสักสามสี่ราย
อ๋อครับผม
พอรับปลูกแล้วสามารถขายได้ดี ก็เกิดการรวมตัวตามธรรมชาติ
ครับ
ก็คือค่อยๆรวมค่อยๆขยายผลค่อยๆมาเรียนรู้กันขยายผล
อ๋อ ครับผม
จน ปัจจุบันมีสมาชิกเป็นร้อยคน ในร้อยคนก็เริ่มจะมีภาคราชการมองเห็นว่าบ้านตาติดนั้นสามารถจะสนับสนุนให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว เชิงวิถีการเกษตรได้ คือการท่องเที่ยวเชิงไม้ดอกไม้ประดับ
อ๋อ
และสามารถที่จะเอารายได้ตรงนี้ สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับหมู่บ้านชุมชนได้อย่างเข้มแข็ง ก็จึง
อืม
รวมตัวกันตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีหลายหน่วยงานก็มาสนับสนุนให้เป็นการท่องเที่ยวโดยท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มาสนับสนุนให้เป็นท่องเที่ยวนะครับ ภาคกระทรวงเกษตรก็มา ทางธกสก็มาเติมเต็มกลุ่มนี้หลายกิจกรรมทำให้
โอเคเลยครับโอ้โห
ทำให้กลุ่มนี้เริ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
เออเออเออ
แล้วก็สร้างรายได้อย่างเป็นเป็นมั่นคงให้กับครอบครัว
เอ๊ะนายอำเภอนี่มีข้อมูลลึกทีเดียวเนี่ย <laughs> ขนาดเพิ่งมาเลยเนี่ยใช่ไหมผู้การจินตนา
ใช่ค่ะ
เออเกาะท่านไว้นะเกาะท่านไว้นะ
<laughs> ไอ้ละ
เลยค่ะ
ผมผมจัดโครงการมานอนที่นี่แล้วครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
ครับมากินมานอนอยู่แถวนี้แล้วครับที่นี่
โอ้
คือจึงเดินจากชาวบ้าน
ผมผมดูบรรยากาศนี่ใช้ได้เลยนะครับบ้านนี้เนี่ยแล้วก็มีแปลงไม้ดอกไม้ประดับเยอะมากทีเดียว น่าสนใจน่าสนใจผู้การจินตนา
คือเราคิดว่าการปลูกไม้ดอกไม้ประดับส่วนมากจะอยู่อยู่ภาคเหนือเป็นหลักจริงๆไม่ใช่สามารถปลูกได้หลายๆพื้นที่
อืม ใช่ใช่ใช่
ได้หลายพื้นที่ ก็ ส่งที่ไหนบ้างผมไปแอบถามเขาดูเขาไม่ได้ส่งไกลนะครับยังไม่ถึง กรุงเทพเลยส่วนมากก็จะหมดแถวสุรินทร์ศรีเกษโคราช
เออ
ส่งแค่นี้ก็ไม่พอขายแล้วเพราะว่า
อืม
เยอะจริงๆถึงจะไปถึงตลาดที่กรุงเทพครับ
โอ
ฉะนั้น้ก็ก็ถือว่าตลาดรองรับเรื่อง ไม้ดอกไม้ประดับนี้ยังเยอะอยู่ครับ
อืม เลยเลยเลือกจุดนี้ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านมาเยี่ยมชมมาพบปะอ่าชาวบ้าน
เยี่ยมชมครับ เห็นความเข้มแข็งของชุมชนครับอยาก้ให้เห็นความเข้มแข็งของชุมชนที่รวมตัวกันทางธรรมชาติจนเกิดความเข้มแข็งครับ
โอ ครับผมครับผม อืมโอ้ขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างมากเลยครับขอบคุณท่านผู้การจินตนาด้วยนะครับแหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอู้สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม สถานที่แห่งหนึ่งครับ เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บ้านตาติดครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบครับเพื่อนๆ นี่เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ บ้านตาติด แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วครับ เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศบ้านตาติด ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบ สนับสนุนโดย สำนักงานธกส จังหวัดอุบลราชธานีครับ เรา ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ผู้การครับสวัสดีครับ
นี่เป็นจุดเช็คอินจุดที่หนึ่งนะครับ รูปหัวใจ รักนะตาติด สวยทีเดียวครับเพื่อนๆ เป็นซุ้ม ล้อมรอบไปด้วย ไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ สวยงามทีเดียวครับ จุดถ่ายรูปคู่ สำหรับคู่รักนะครับ หวานแหววทีเดียวครับเพื่อนๆ รักนะ ตาติด <laughs> นี่เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตกแต่งด้วย ดอกน่าจะเป็นดอกเบญจมาศนะครับ แหม ผมล่ะไม่มีความรู้เกี่ยวกับดอกไม้เลยครับเพื่อนๆ แต่สวยมากทีเดียวครับ เป็นชิงช้าขนาดเล็กๆครับเพื่อนๆ เอ้ สวยสวยสวย
สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาธกส ได้ทุนมาพอ ก่อร่างสร้างตน
เป็นชิงช้า
พัฒนา
ไว้สำหรับถ่ายรูปครับเพื่อนๆ แหมเก๋ไก๋ทีเดียว
นี้สบายดี ทุกคน ไม่มีที่ปล้นเพราะคนอยู่ดี
ชุมชนต้องเที่ยวครับ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร สำนักงานธกสจังหวัด อุบลราชธานีครับ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บ้านตาติด โอ้เพื่อนๆ โอ้ย ถ้าผมไม่เหลือบมาเห็นนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นอะไร โอ้โห โอ้โห อุ้ย ผมจะถ่ายยังไงให้เพื่อนๆดูนะว่ามันคืออะไร โอ้ย โอ้ย ผมต้องไปยืนไกลๆเลยครับเพื่อนๆ นี่มัน โอ้ย ผึ้งยักษ์ครับเพื่อนๆ โอ้ย ผึ้งยักษ์ <laughs> โอ้โห ป้าดโถตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ โอ้ ผึ้งยักษ์ครับ ผึ้งยักษ์ อยู่ที่บ้านตาติดนี่เองครับ อุ้ย ปูน โอ้โห ผึ้งยักษ์บ้านตาติดครับ <laughs> ว้าว สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ บ้านตาติด แหล่งชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ย มีรังผึ้งยักษ์อยู่ด้วยครับเพื่อนๆ รังผึ้งขนาดใหญ่โตมโหฬารทีเดียวครับ เป็นของแปลกที่ผมคิดว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ที่เดียวครับเพื่อนๆ ติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ วู้สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ จุดถ่ายรูป สวยๆ ในแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บ้านตาติดเนี่ย มีอยู่หลายจุดทีเดียวครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ว้าว <laughs> หัวใจสองดวง สอดประสานกัน ร้อยเกี่ยวรัดไว้ด้วย โลโก้ของ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับ รักหน้าตาติด We love บี เอ ซี บี เอ ซี นี่ก็คือ ชื่อย่อภาษาอังกฤษ ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ แม่สวยงามทีเดียว <laughs> เชิญมาเยี่ยมชม ชุมชนบ้านตาติดนะครับเพื่อนๆ สวยมากทีเดียวครับ เพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นชิงช้าขนาดยักษ์นะครับ นอกเหนือจากมีรังผึ้งยักษ์แล้วเนี่ย ยังมีชิงช้าขนาดยักษ์ให้เพื่อนๆ ได้นั่งไกวเล่น ใต้ร่มไม้ขนาดใหญ่ด้วยครับเพื่อนๆ แต่ผมรับรองนะครับว่าถึงแม้จะมีรังผึ้งขนาดยักษ์อยู่ใกล้ๆ ก็จะไม่มีผึ้งมารบกวนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมกันได้อย่างสบายใจทีเดียวครับ มานั่งชิงช้าไว้เล่น ว้าว <laughs> ชุมชนบ้านตาติดครับเพื่อนๆ
ครับ
เออเพื่อนๆครับผมได้มีโอกาสมารู้จักกับรองประธานกลุ่มอ่าแปลงใหญ่ไม้ดอก ไม้ประดับบ้านตาติดเนาะเออ
ครับ
ไอ้ดอกไม้ที่เอามาประดับในงานวันนี้เนี่ยก็เป็นของกลุ่มแปลงใหญ่
ครับ
ไม้ดอกบ้านตาติดเนาะ
ครับผม
เออพี่สมพรแม่นบ่
อำพรครับ
เอาโอ้ยโอ้ยตัวตีพี่อำพรเป็นอ่ารองประธานกลุ่ม
รองประธานกลุ่ม
ประธาน
และก็พี่สมรสเนาะ
ครับผมสำรวจนี่เป็นผู้มาอันอันนี้ซื่อๆครับ
มาอันไหนล่ะมาอันนี้ซื่อๆนั่น
รวมงาน
อ๋อมารวมงานซื่อๆ
มาร่วมงานไม้ดอกไม้ประดับ
<laughs> โอ้ปลูกกันหลายบ่แปลงใหญ่ของ
ก็ได้ครับร้อยกว่าไร่ครับสมาชิก
ร้อยกว่าไร่บ่
ครับ
สมาชิกเท่าใด
สมาชิกสี่สิบสี่สิบสองท่านครับ
โอ้สี่สิบสองครัวเรือน
ครับ
ร่วมพื้นที่กับเป็น
ร้อยร้อยห้าไร่
โอ้ประมาณร้อยห้าไร่
ครับผม
ไม้ดอกที่ปลูกนี่ส่วนมากเป็นไม้หยัง
ก็มันจะตัวเด่นอีดีกับเบญจมาศครับสีเหลือง
อ๋อเบญจมาศ
สีขาวนี่เขาก็เอิ้นเบญสีขาวคือกันครับ
อ๋อเบญจมาศสีขาวสีเหลือง
ครับผม
ทรงใสแหละปลูกปลูกไม้ดอกนี่
ส่งแถวอีสานตอนล่างนี่แม่นเบิดครับ
โอ้ส่งทั่วไปเลยบ่
ทั่วครับ
มันผมสังเกตเบิ่งผมขับรถเข้ามานี่ปลูกหลาย
หลาย
หลายเติบอีหลีเด้แม่นบ่
หลายครับหลาย
เออ
พื้นที่นี่ร้อยกว่าไร่ครับนอกเหนือนั้นมันสิร่วมร่วมเซ็ตเซ็ตแล้วที่บ่เข้ากลุ่มน่ะก็สิสองร้อยกว่าไร่ครับ
อืมของของร่องประธานปลูกอยู่บ่
ปลูกครับ
ปลูกจากไร
ของผมของผมสามไร่จะจะจะเป็นหมุนเวียนกันครับ
อ๋อปลูกหยังแน่สามไร่
ก็เบญจมาศคัตเตอร์ดอกทั่วทั่วไปคือกันครับมีมี
โอ้
มีมีทุกดอกครับ
ของพี่สมรสปลูกอยู่บ่
ของของผมนี่บ่มีครับ
อ๋อมาชมซื่อๆเออบ่เป็นหยัง
มาส้ม ปลูกกันหน่อยครับ
ให้กำลังใจครับ
<laughs> อ่าผมถามพี่ตรงๆในรอบสี่เดือนนี่ ยอดขายไม้ดอกของพี่เท่าใด
ในรอบละหนึ่งแสนบาท
ฮะ
นอนครับรอบละหนึ่งแสนบาท
ไอตัวหรือของจริงหรือของปลอม
ของของจริงครับ
<laughs> ของจริง
ครับผม
ไปรอบละแสนคุณบอกสามไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ มันจะเป็นเป็นหมุนเวียนกันครับ
ปาด
หมุนเวียนกันครับรอบนี้ไปกับรอบหน้ามากครับปีหนึ่งปลูกปลูกได้สามเทือครับ
เออ อ๋อเบญจมาศ
ถึงได้แสนครับ
โอ้
ปีหนึ่งปลูกได้สามรอบครับ
อ่า ไอแสนนี่คือยอดขายเนาะ
ครับผม
ต้นทุนละเท่าใด
ต้นทุนนี่ก็ติดเดี๋ยวนี้ทั้งกลุ่มจะเฮ็ดลดต้นทุนให้ให้ได้ครับ
บ่เอาของพี่นี่ต้นทุนพี่
อ๋อของผมเอง
รอบนึงเนี่ยต้นทุนอยู่เท่าใด
ต้นต้นทุนนี่ก็สิประมาณ อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าหรือสามหมื่นนี่แหละ
เอาผมตีสามหมื่นแสดงว่ามีกำไรเจ็ดหมื่นที่นี่
ครับครับ
อ้าว
ได้แน่นอน
แสดงว่ารวยแล้วที่นี่
ก็บ่รวยครับ
เอา <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
ก็หมุนไปเรื่อยๆ
บ้านตาติดเนี่ยเป็นแหล่งพื้นที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับเพื่อนๆมีกลุ่มแปลงใหญ่ ผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆพี่สมพรเนาะ
อำพร
เฮ้ยอุ้ยว่าวพิษอีกแล้วพี่อัมพรโอ้ ขอบคุณพี่อัมพรและพี่สมรสเป็นอย่างมากครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอ้สุดยอด <laughs>
ประจำจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มซักซ้อมนะคะ จากจุดแรกนะคะ หลังจากที่รถของท่านประ
ความจริงตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วค่ะแต่ว่ามันร้อนไปหน่อย เวฟได้ค่ะท่านไม่ต้องไม่ต้องไปจาก
ผู้จัดการธกสผู้การใหญ่
เคยเจอกันแล้วครับ
อ๋อ <laughs> ก็เจอแล้ว
บ้านพี่กุเต้
เออ
ลูกครึ่งไทยเอ่ออยุธยา
แต่ว่าบางบางสาขายังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแพะเท่าไหร่
อืม
ค่ะเป็นไข่ไก่
ผมก็เพิ่งมารู้ตอนมาอยู่บุญทลิกนี่แหละ
แต่หลักๆ
เพิ่งรู้เรื่องแพะ
ค่ะสมุนไพร
เพราะว่าปีที่แล้ว ของผมมีเจ็ดสิบแม่เนี่ย
อำเภอนาตาลค่ะแต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้มาฝาก
ผมได้กำไรอยู่หกแสน ปีเดียว
น้ำส้มควันไม้ค่ะท่าน น้ำส้มควันไม้ที่ใช้ฉีดไล่แมลง
เอาเอาไอ้ท่อนไม้ไปเผาถ่านมันก็จะเกิดแล้วการระเหยของของไอแล้วก็เป็นน้ำ
จะได้ อันนี้เป็น ค่ะ
เขาก็ไปไล่ไล่แมลง
ค่ะย่าหวาน
หญ้าหวาน
น้ำกระเจี๊ยบย่าหวานอันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะอ่าอันนี้ที่ยัง Smart Farmer จากอำเภอเขื่องในนะคะ ไอพีจีแนะนำเลยค่ะ
ก็ เรากำลัง สนับสนุนให้ชาวบ้านกินบริโภคเนื้อแพะแกะ เพราะอีสานเนี่ย ปกติจะกินเนื้อวัวเนื้อหมู ทีนี้เอาแพะมาเลี้ยงในในเขตอีสานเนี่ย อ พอพอมันตายลงหรือตลาดมันเต็มช่วงหนึ่งเนี่ย เราก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้กินได้ง่ายนะครับ เพราะว่าผมทำมาหลายหลายอย่างแล้วทั้งบาร์บีคิว อ่าตอนนี้มาจบที่ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นแล้วก็แดดเดียว
อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นเนื้อแพะ ครับผม
นะ
ครับ ท่านรัฐมนตรีให้ ถ้ายังมาฟังเมื่อของเราที่ ทายาทเกษตรกร เราให้ไปเรียนทั้งวิชาการและปฏิบัติหกหรือแปดเดือนนะครับ
อ่า ตอนนี้ผมสมัครมาในหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่า
ครับ
เรียน ไป
เขาจะมีอบรมเรื่อย
มีมสทด้วยมส
เพราะฉะนั้นเป็นโครงการที่เราจะสร้างใหม่ยาว ตอนนี้ห้ารุ่น หกร้อยกว่าคน เราพัฒนาให้เป็น smart farmer
เป็นยังไง
ๆมี
สาว ทายาททายาท
คือคน
เปลี่ยนรูปเกษตรเลย
คนทั่วไปยังยังยึดติดอยู่ว่าแพะมีกลิ่นเมื่อกี้ท่านชิมมีกลิ่น
กินบ่อย บ่อยกินไม่ได้
เพราะบางคนเนี่ยเขาจะถามเราว่ามันคือเนื้ออะไร พอบอกพอบอกเนื้อแพะบางคนก็ ก็ถอยออก แต่ถ้าได้ชิมแล้ว ผมว่าในในอีสานเนี่ย จะดีเพราะตอนนี้ตลาดไม่พอ
แค่ปกติเขากินในภาคใต้
ครับตอนนี้มีสี่ประเทศเลยที่เข้ามา กัมพูชาล่าสุด ให้ร้อยหกสิบห้าบาทเลยแต่ไม่มีแพะแล้ว ตอนนี้
ก็ยัง smart farmer อย่างที่น้องนะ present มันต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์ รุ่นใหม่ เพราะสิ่งที่บอกตลาด ถ้าเรามีตลาดที่เราคิดได้ มันก็จะทำให้เรา เราคุยเรื่องของการ เช่นสมมติว่าการถึงอยู่ในนอก ใน open air อย่างเงี้ยไม่ได้ก็ ใช่ไหม จะพูดได้ คนที่ใช้เยอะที่สุดในโรงแรม โรงแรม
เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีถ่ายรูปกับ
ยังสมาร์ท
เพื่อนๆครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตผลของกลุ่มแปลงใหญ่ บ้านปูเปือย อ๋อตำบลปูเปือยครับ นำมาแสดงใน วันนี้นะครับ
นะคะในจุดแรก เรียนเชิญเลยนะคะ
โอ้มีหลายอย่างทีเดียวครับ ส้มโอฝรั่ง มะละกอน่าจะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ โอ้ที่สำคัญครับ ว้าวอันนี้ผมชอบมากทีเดียวครับ
อันนี้เป็นการ
โอ้
เพิ่มมูลค่า
เออเอาข้าวเหนียวมาใส่ เฮ้ย ลองบอลองบอ
ค่ะสำหรับท่านนะคะที่มาร่วมงานค่ะที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะตรงจุดลงทะเบียนนะคะท่านลงทะเบียนตรงจุดคัดกรองนะคะก็มีวัดอุณหภูมิ
โอ้โห พี่ซื้อหยังก่อตะกี้ลงล่ะ
แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มี
อ๋อพี่เมตตานะครับเป็นสมาชิกในกลุ่มแปลงใหญ่เนาะ
นะคะ เรียบร้อย สำหรับผู้ที่เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญ
อ๋อแปลงใหญ่ไม้ผลตำบลปู่เปือยนะครับ
ส่วนทีมงานนะคะที่
วันนี้นำสินค้ามาจำหน่าย
ศาลาพักซ้อมค่ะ
โอ้โหน่ากินมากทีเดียวครับ
ในช่วงตอนที่รถนะคะของท่านรัฐมนตรีค่ะมาถึงที่บริเวณหน้างานแล้วเราจะต้อง
สุดยอดเลยครับ นี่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 มี
ถอย
คิว อาร์ Code ของธกสด้วยโอ้
ค่ะแล้วก็จะมี ขั้นตอนยังไงต่อนะคะเดี๋ยว
โห ฮะ
พักซ้อมกันบริเวณนั้นเลยนะคะ
โอ้
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
โอ
คน้พูดตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะคะไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะตื่นมาเต้น
เพื่อนๆครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เลี้ยงแพะแกะเขื่องในครับโอ้อำเภอเขื่องในเนาะโอ้ น่าสนใจทีเดียวครับ สบู่นมแพะก็มีครับ
ก็ต้องไปเบิ่งที่ก่อน
ฮะ อ๋อขนมจีบ ไส้ไส้เนื้อแพะ
ไหนครับนี่
ขนมจีบไส้เนื้อแพะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับถ้ามาชิมหนึ่งลูกก็ฟรีครับ
บ้านแมดกับ
ฮะ
โอ้บ้านเดียวกับพี่สมเด็จ
แม่นอยู่บ่ เอากับ
ไปติดไอ้
ตะกี้กับแมนอยู่กับบอกผมยังสั่นว่าแมนบ่ นี่เป็นเจ้าของ ผลิตภัณฑ์นะครับก็มีขนมจีบ ไส้เนื้อแพะนะครับผสมไส้หมูด้วยครับ
มันหมูมันหมูนิดๆค่ะไม่ได้แพ้ร้อยค่ะเพราะว่าเนื้อแพะไม่ไม่มีมัน
อ๋อมันหมูนิดๆด้วยครับ แล้วแล้วถ้าผมจะชิมสักชิ้นเนี่ยคิดตังค์ไหมเนี่ย
ไม่คิดตังค์
เออลองชิมดูหน่อยสิ โอ้โห ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เลี้ยงแพะแกะเขื่องในครับผมขอชิมก่อนนะครับ
ประหยัดงบที่สุด
อือหือ แซ่บ บอกเข้มมันบ่มันหวานมันบ่ อืม อร่อยอร่อยมากเลยครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลับผมจะแวะซื้อ ตอนนี้ขอ เยี่ยมชมก่อน โอ้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงแพะแกะอำเภอเขื่องในครับ
ใส่ วางตรงไหน มุมไหนนะนะ
เพื่อนๆครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม แปลงใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับบ้านตาติดครับ น่าสนใจทีเดียวครับเพื่อนๆดอกเบญจมาศที่ถูกบรรจุอยู่ในขวดเล็กๆรวมทั้งขวดขนาดกลาง สวยงามทีเดียวครับ เพื่อนๆครับ ดอกเบญจมาศ สีขาวสดใสสวยงามทีเดียวครับ วันนี้ก็ต้อง ลาเพื่อนๆไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บ้าน ตาติด เพื่อนๆชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ